จึงมีผู้สร้างศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอหงไว้บนโรงพักเพื่อให้ผู้คนเข้ามากราบไหว้และขอพร ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็ล้วนขอเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค
มาก็ไหว้จีกงก่อนนะนู่นเลยธูป5 ดอกเลยแล้วค่อยมาไหว้เสด็จเตี่ยหยีโกหงแล้วเสร็จก็มาปักหมึงซิ้งกระถางละดอกแล้วก็เข้าไปขอพรกับหลวงปู่เดี๋ยวเราอยากจะขออะไรเราก็เข้าไปขอ
วิธีการขอพรที่ศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอหงก็ไม่ยากเย็นอะไรครับ เริ่มจากจุดธูปไหว้ฟ้าดิน และก็นำเครื่องบูชาไปตั้งที่โต๊ะด้านหน้าของอากง สำหรับเครื่องบูชาที่นักเสี่ยงดวงนิยมมาถวายอากงนั้นก็คือ พวงมาลัยดอกดาวเรือง หมากพลู และโอยัวหรือกาแฟดำโบราณไม่ใส่น้ำตาล ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่โปรดปรานของอากงเป็นอย่างมาก หากใครนำของเหล่านี้มาถวายก็จะมีโชคดีกลับไปอย่างแน่นอน เมื่อจัดถวายเครื่องบรรณาการตามความเชื่อแล้ว ก็เริ่มเสี่ยงดวงกันจากการเขย่า CMC นี่แหละครับ
เขาบอกต่อ